สองอ่ะก่อนอื่นแนะนำคู่แนะนำตัวก่อนครับ
ครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเซนสุวพงศ์นะครับ ผมรับบทเป็นผู้ใหญ่จอมในหวานใจผู้ใหญ่จอมครับ
ครับสวัสดีครับผมภูมิที่ไม่มีสระอินะครับรับบทเป็นโยธินครับ
ครับอ่ะ เอา character หน่อยผู้ใหญ่เป็นยังไงบ้างครับของเซน
ครับก็ ผู้ใหญ่จอมครับ จริงๆเป็นผู้ใหญ่บ้านโพชัยนี่แหละครับ
อ่า
เป็นอำเภอหนึ่งในประเทศไทยนะครับ ถามว่าจังหวัดไหนไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
<laughs> มีหลายจังหวัดผมไป research มาแล้ว
เออ
อ๋อมีหลายจังหวัดใช่ใช่
ประมาณสามจังหวัดที่มีใช้จังหวัดโพชัย
ไม่หมายถึงว่าในโพชัยที่เป็นในเรื่องเนี่ยเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งไง
อ่า อยู่อีก multiverse เลย
เอออีก multiverse หนึ่งอีก multiverse หนึ่งนะครับผมก็จริงๆผู้ใหญ่บ้านโพชัยเป็นผู้ใหญ่บ้านใจดีครับเขาก็คอยแบบว่าดูแลลูกบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความเหมือนกับว่ามีปัญหาเรื่องการเมืองท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยการคดโกงการเอาเปรียบประชาชนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเลือกที่จะเป็นผู้ใหญ่บ้านเพื่อแบบอยากให้ทุกคนในหมู่บ้านโพชัยเนี่ยมีความสุขดูแลลูกบ้านของเขาครับ
ครับ อืม ครับผม
อืม
ก็จริงๆเป็นคนง่ายๆครับคนใจดีเป็นคนที่ทุกคนรักแล้วก็คอยแบบช่วยเหลือทุกคนตลอดเวลาคอยจัดการทุกอย่างใครมีปัญหาอะไรขอให้บอกเขาทำทุกอย่างครับ
อืม ครับ
อืม
ถ้าใช้คำว่าสักกระเบือเรือรบนี่ได้เลย
สักกระเบือจะเรือยก
อ๋อ
นะครับเพราะว่าจับปลาทำนาขี่ควาย
อืม ตรวจสุขภาพคน
ตรวจความดันทุกอย่างทำหมดเนี่ยครับคือผู้ใหญ่จอม
แบบผู้ใหญ่
ครับ
ที่ประจำการที่ผู้ใหญ่บ้านที่ต่างจังหวัดจริงเลย character เป็นอย่างนั้นเลย
อ่าใช่
ใช่ประมาณนั้นครับ character เป็นประมาณนั้นแต่ก็จะมีความแบบเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่ที่มาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับก็จะมีความแบบอาจจะแต่งตัวนิดหน่อยอาจจะแบบว่ามีเอาแนวความคิดใหม่ๆของแบบคนรุ่นใหม่ไป
เซนอ๋ อ อ๋อ
adapt ใช้ในการ
อืม
เรียกว่าดูแลประชาชน
อืม
ครับ
ครับ
ยากง่ายยังไงไหมกับการแบบว่าเออสวมบทเป็นผู้ใหญ่ครับ ของเราเราต้องไปดู
เอ ถามว่ายากมันก็แอบมีความแบบใกล้และมีความต่างความใกล้ก็อาจจะเป็นว่าคือเขาเป็นผู้นำชุมชนอยู่แล้วเพราะเขาดูแลเขาจัดการอะไรเงี้ยนิสัยเซนหลักๆก็จะเป็นคนที่คอยดูแลน้องๆอะไรเงี้ยอยู่แล้ว
อืม
ก็จะมีความใกล้ๆกันตรงนี้แต่ว่าความยากก็จะเราต้องเรียนรู้แหละครับว่าความแบบตัวละครนี้เขามีความเป็น LGBT อยู่แล้ว
อืม
อะไรเงี้ยคือจริงๆตัวละครเนี้ยคนพบว่าตัวเองเป็น LGBT ตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าเขาก็คบผู้ชายมาก่อนก่อนที่จะมาอยู่เป็นผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีการไป
ครับ อืม
research ครับมีการไปลงพื้นที่ไป research กันว่าแบบผู้ใหญ่บ้านคือในชีวิตจริงก็จะมีผู้ใหญ่บ้านแบบนี้อยู่ครับที่เป็น
อืม
LGBT หรือว่าอายุยังน้อยอะไรเงี้ยครับ
อืม
research ว่าเขาคิดยังไงเขาตัดสินใจยังไงเขาทำยังไง
อืม
จนเราทำให้กลมๆเนี่ยออกมาเป็นผู้ใหญ่จอม ครับ
อืม
เราต้องไปศึกษาข้อมูลแบบจริงๆแบบว่า
ไปเจอตัวจริงเลยครับไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านเลยว่าเขาเป็นยังไงเขาทำอะไรเขาตัดสินใจยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็รวมๆคือเรามีทั้งมีที่รุ่นๆกับตัวผู้ใหญ่จอมก็มีครับผู้ใหญ่บ้านที่คือในตัวละครผมจะอายุประมาณ26
ตัวจริงเหรออ๋ออืม เขาเป็นยังไง
27ก็จะ
ใช่
relate กับชีวิตจริงผมก็27
อืม
ฮะ
อะไรเงี้ยครับซึ่งตอนถ่ายก็ประมาณ26 27เหมือนกัน
อืม
อะไรเงี้ยครับก็ไปเจอผู้ใหญ่บ้านที่อาจจะแก่กว่าหน่อย28อะไรเงี้ย 29ก็มีโอกาสได้ไปคุยกับเขาเขาก็บอกว่าเขาเป็นอย่างนี้เขาผ่านเรื่องราวมาอย่างนี้สู้มากว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านได้แบบนี้อะไรเงี้ยคือผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
อืม
มันก็ตัวผู้ใหญ่จอมก็ต้องมีความสู้เหมือนเขาก็ research แล้วตอนแรกคือรู้สึกว่าอ๋อเพราะยายจันเป็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้านอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยมีได้อันนี้ส่งนี้แต่เปล่าไม่ใช่เลยก็
อืม
อืม
คือ เขาก็บอกว่าเหมือนผมที่ผมไป research มาบางคนเขาก็แบบที่บ้านก็เป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยเหมือนกับผู้ใหญ่จอมแต่เขาก็แบบสู้มากๆเกิดการไม่ยอมรับสู้จนได้รับการยอมรับอะไรเงี้ยผู้ใหญ่จอมเขาก็จะต้องมีกิมมิคคือไอ้พวกนี้มันจะใส่เป็นนิสัยเล็กๆครับเข้าไป
อืม ครับ
ว่าเขาก็จะเป็นคนสู้เป็นคนพยายามเป็นคนคิดรอบคอบเป็นคนวิเคราะห์
อ่าอ่าใช่ใช่
อืม
จากอุปนิสัยที่มันเกิดจากตรงนี้การทำการบ้านมาจนมาเป็นผู้ใหญ่จอม
ถูกต้องฮะ
พอได้เล่นสวมบทแล้วมันโอเคไหมมัน ได้ตามที่แบบเราไป research หรือเราไปดูอะไร
ได้ครับคือตอนตัดออกมาแล้วดีกว่าดูตอนตัดออกมาแล้วเราก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคออกมาก็รู้สึกว่าก็เป็นตามในภาพที่เราเห็นเอาไว้ในหัวอะไรเงี้ยที่เราอยากจะได้อยู่อะไรเงี้ยครับ
อ่ะของน้องภูมิครับ character เราเป็นอะไรยังไงรับบทเป็นอะไรครับ
ครับ เป็นโยธินนะครับเด็กหนุ่มสุดฮอตจากเมืองกรุงครับ
โยธิน
อืม
คือเขาเนี่ยไปก่อวีรกรรมมาจนพ่อกับแม่เนี่ยต้องการส่งเขาไปดัดนิสัย
เออ
แต่ด้วยฐานะบ้านเราหรือว่าตัวครอบครัวเราเองเนี่ยเรานึกว่าเราจะได้ไปเมืองนอกใช่ไหมครับทุกคน
อืม
สุดท้ายพ่อแม่กลับส่งเราไปนอกเมืองจากเด็กเมืองกรุงอะครับที่ชีวิตติดแกรมใช้ไลฟ์สไตล์แบบวัย
ติดแกรม
อืม
รุ่นอย่างเงี้ยฮะแบบต้องไปแบบ local พื้นบ้านอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบ
อืม
อืม
มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยในการที่เราต้องปรับการใช้ชีวิตไปอยู่ในแบบต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
มันทำให้แบบตัวโยธินเนี่ยเองไปผจญภัยเหมือนโลกใบใหม่
อืม
ของเขาไปเจอแบบสังคมโรงเรียนคือเขาอะยังเรียนไม่จบนะฮะแต่ว่าเพื่อนๆของเขาเนี่ยเรียนจบกันไปแล้วแบบอยู่มหาลัยแล้วตัวโยธินเนี่ยยังเรียนไม่จบม.6
อืม
ก็เลยไปอยู่ที่นั่นต้องไปเรียนใหม่
อืม
mission ของพ่อคือทำให้เรียนให้จบม.6
อืม
เขาก็จะไปเผชิญเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กวัยรุ่นต่างจังหวัดว่า
อืม
เขาจะเจออะไรสังคมแบบเด็กๆมัธยมเงี้ยฮะจะผ่านชีวิตอะไรมาบ้างเจอปัญหาอะไรบ้างและจะผ่านหรือว่าวิธีคิดเนี่ยเขาเป็นยังไงเราจะได้เห็นตรงนี้ไปด้วยครับ
อืม อืม อืมมันยากไหมเหมือนต้องพลิกเลยเนาะจากติดแกรมแล้วไปอยู่แบบ
ใช่แต่โชคดีหน่อยที่ว่าภูมิอะเป็นเด็กต่างจังหวัดมาก่อน
ต่างจังหวัดเลย
อืม
อืม
มันเหมือนเราเข้าใจ
เข้าใจ
พื้นเพของแบบ
อืม
ต่างจังหวัดอยู่แล้วมันก็แบบโอ้เราเข้าใจเอ้ยอย่างเงี้ยตอนเด็กๆภูมิก็เคยทำมา
อืม
รู้สึกว่ามันโอ้ก็สบายเราเข้าใจอย่างเงี้ยฮะ
ได้อืม
ครับ
แล้วมาเจอกับผู้ใหญ่จอมหรือว่า
ครับ
มาเจอเพื่อนจอคือเราไปเป็นเด็กในบ้านเขาพอดีแบบพ่อแม่เรา
ยังไง
อืม
ส่งมาอยู่บ้านยายจันซึ่งพ่อภูมิในเรื่องอะเคยอยู่บ้านยายจันมาก่อน
ครับ ไม่ใช่อืม
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็ส่งไป
ต้องเล่าอย่างนี้ครับว่าบ้านคือตัวน้องภูมิเนี่ยเขามีเรียกว่าไม่ใช่ตัวน้องภูมิตัวโยธิน
แค่ตัวโยธิน
<laughs> น้องภูมิไม่มีปัญหาโยธินมีปัญหา
<laughs> มีปัญหา
นะครับคือโยธินก็มีปัญหากับลูกสสครับที่กรุงเทพอะไรเงี้ยก็เลยคุณพ่อเขาเลยด้วยการปกป้องนี่แหละก็เลยส่งไปอยู่กับผู้ใหญ่จอมเพราะว่า
อืม ใช่
คือเขาเคยอยู่กับผู้ใหญ่จันแต่เขาไม่รู้จักผู้ใหญ่จอมนะแต่ก็เป็น
ครับ
feel เหมือนกับว่าเพื่อนเขาอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนบอกว่าเฮ้ยไปอยู่กับผู้ใหญ่จอม
กำนันกล้ากำนันกล้าฮะ
อะไรเงี้ยครับเพราะผู้ใหญ่จอมเนี่ยเขาดูแลปกป้องได้อะไรเงี้ยก็มีการเจอกันแล้วก็ฝากฝังกันให้ดูแล
ใช่ฮะ อืม
ตัวโยธินนี่แหละ
โยธินเอง
ให้ว่าเขาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับช่วยทำให้น้องลูกเขาดีขึ้นข้อหนึ่งข้อสองคืออยากจะให้ลูกเขาเนี่ยเรียนจบมหาเอ้ยเรียนจบ
เป็นเด็กดีขึ้นหน่อย ใช่ฮะ จบม .6 ครับ
ม.6 เพื่อจะไปต่อมหาวิทยาลัยต่ออะไรเงี้ยที่เขาหมายว่ามือจะเป็นเมืองนอกของเขา
ใช่
อะไรเงี้ยก็ทำ
ฮะ
mission นี้ให้ได้เพื่อที่ทำให้เขาเนี่ยได้ตามที่เขาต้องการแต่ข้อหนึ่งคือเราก็จะมี
ถูกต้องครับ
mission ของตัวเองด้วยว่าคือเขาเป็นเด็กเมืองกรุงอะครับเขาจะเป็นคนที่ไม่ได้แบบรู้สึกว่าแบบ happy กับต่างจังหวัดจากนอกเมืองอะไรเงี้ยอยู่ในเมืองชีวิตอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงเขาจะหลงรักในเมืองนะครับมันก็เริ่มเป็นกิมมิคที่มันหลงรักต่างจังหวัดก็มีความสนุกขึ้นมาเพราะว่าคือเราจะต้องคือตัวละครเหมือนเป็นไกด์นำเที่ยวครับพาเขาไปเจออะไรใหม่ๆพาเขาไปทานอาหารอร่อยๆพาเขาไปสนุกกับเรื่องราวต่างๆวิถีชุมชนใช่อะไรเงี้ยครับทำจนให้เขาหลงรักชุมชนมันก็จะเป็นความสนุกอะครับที่เรื่องเล่าด้วยว่า
ไม่ได้เข้าใจกับธรรมชาติอะไรพวกนี้ฮะ อืม อืม ครับ วิถีชุมชนของชาวบ้านเนี่ยฮะ
เขาจะหลงรักตจวไหมเขาจะแบบ
เออ
อ๋อ
นอกจากเขาหลงรักตจวแล้วเขาจะหลง
ลงแล้ว
ชอบของดีโพชัยไหม
ใช่ ฮะ
ไอเราก็เป็นของดีโพชัยซะด้วย
ถูกต้อง
อ
อะไรแบบนี้มันก็เป็นเรื่องราวครับมันก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่ามันเขาก็
ครับ
มีเรื่องราวที่มันสอดแทรกเข้ามาก็เป็นเรื่องโรงเรียนอีกใช่ไหม
ใช
โรงเรียน
โรงเรียนเป็นยัง่ไงยังไงครับ
ที่เราที่บอกไปครับมันจะเป็นแบบ ชีวิตวัยมัธยมที่เราจะต้องเจอเพื่อนฝูงอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยครับเป็นประมาณนั้นฮะ
แบบเด็กเมืองกรุงประชันเด็กโพชัย
เออ
ใช
อะไรเงี้ยจะเป็น
เดี๋ยวนี้มันต้อง
่
ยังไง
มีแบบว่าเชิงชีวิตแบบออกเป็นดราม่าอะไรไหมดูแบบว่ามันจะมี
อุ้ยดราม่าเยอะพอสมควรครับมันก็จะมีแบบ
โอ้มีครับ
เรื่องพิเศษ
มันจะมีความพ่อแง่แม่งอนกันด้วย
เออ
อืมอืม
ว่าสองตัวละครนี้เขาแบบทะเลาะกัน
มันเริ่มด้วยการที่โยธินไม่ชอบผู้ใหญ่จอม
เออ ใช่
เพราะว่าเป็นใครมาสั่งเราพ่อ
อ๋อ
อืม
แม่เรายังสั่งเราไม่ได้เลย
ยังทำไม่ได้อืม
ใช
แล้วทำไมเขามาสั่ง่เราเราก็เริ่มไม่ชอบเขาตรงนี้แต่ด้วยที่แบบเขาใช้ความดีเข้าสู้อะเนาะ
ใช่ครับ อืม
แล้วเราก็เป็นเด็กใจอ่อนด้วยเด็กอาจจะตามเกมผู้ใหญ่ไม่ทันนี้
ใช่ครับ เออ หรือ
ก็เลย
ว่าการต่อสู้ของดราม่าเนาะ
อ่าใช่
เออของดราม่าก็จะเป็นเรื่องราวของ การเมืองท้องถิ่น
ในการเมืองท้องถิ่นเองแล้วก็มีตัวโยธินปัญหาที่เขายังคาราคาซังอยู่ฮะ
อ่า ใช่ครับอืม
อืม แต่นอกจากนี้ก็ยังมีการเสิร์ฟฉากแบบจิ้นฟินอะไรเนาะมี
มีครับ
อืม
ตอนตอนทุกเออทั้งเรื่องเลยเห็นแบบเป็นไวรัลเลยเนาะพี่เซนเนาะ
มีทั้งเรื่องเลยมีทั้งเรื่องเลยอะไรเงี้ยหลายๆคน ใช่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะคือแบบด้วยพล็อตของ
เออมันจะมี เออใช่
อืม
ทุ่งนาแบบเนี้ยมันจะเป็นยังไงเราก็จะเห็นตั้งแต่ยุคสมัยของแบบว่าผู้ใหญ่ลีนางมา
เอออ่า
อ่า
อะไรเงี้ยมาเรื่อยๆมาจนทุกคนก็จะดูมาว่าพล็อตจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยทุ่งนาเองแบบว่าพี่สันติสุขเองกับพี่แหม่มเองก็จะเป็น original ของ
ใช่พี่แหม่มมา
เออใช่
ลูกทุ่งแบบ
ใช่
feel นี้
ฮะ
ใช่ไหมครับเราก็อยากจะแบบเหมือนก็ลอง create อะไรใหม่ๆครับที่แบบคือมีไม่มีนะในพล็อตของความรักที่มันเกิดขึ้นในแบบนั้นแต่มันก็จะมีความแบบมันขยายขึ้น
อืม
จากแบบ ถ้าบนควายจะจูบกันได้ไหม
อืม
อะไรเงี้ยแล้วมีการจูบกันบนควาย
เออ
love scene กันบนควาย
อ่า
อะไรเงี้ยหรือว่า นาบัวเองสมัยก่อน
เออ
ความรักมันเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
ใช่ฮะ
จากกระท่อมที่เคยเห็นกันกระท่อมมันจะมีแค่ไหนมันจะไปมากกว่านั้นได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
มีหมดครับ
ใช่ฮะ
ไปให้เห็นแบบลึกๆเลยว่าเป็นแบบเป็นยังไง
มี
ครับ
มันถึง
ใช่ครับ
ผม
ในขั้นแบบ NC อะไรอย่างงี้ไหมที่เราแบบมี NC เป็น
มี NC ครับมี NC มี
ใช่ฮะ
ไปขนาดนั้นเลย
NC ใช่ครับมี NC ก็มี NC ก็จะเป็นเล่าเป็นเรื่องๆแต่อยากให้ไปดูกันดีกว่าว่า
ปะปลายหวานๆเนาะ ใช
อ่าอ่า
NC เป็นยัง
่
อ่า
ไงอะไรเงี้ยถ้าพูดจะ
เออเออ
spoil เกินไปอะไรเงี้ยไอ้ที่พูดมาคร่าวๆเดี๋ยวก็จะเห็นเป็นรูปภาพที่ปล่อยออกมาแล้วให้ดูกัน
ครับผม อืมอืม
ใช่แต่ฉากที่แชร์กันเยอะก็คือฉากอาบน้ำแบบกับเขาเรียกว่าโอ่งกับอะไร
คร่าวๆอะไรเงี้ย
อ่า
เนาะอันนี้เนาะคนนุ่งผ้า
เป็น EP
ใช
ขาวน้ำอะไรอย่า
ก่อนเลย EP ก่อนเลย
่
งนี้ด้วยเอออันนี้คนก็แชร์กันค่อนข้างเยอะเรา
เพิ่งเจออะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ
ยังไงบ้างเอ่ยพอได้ไปแบบเล่นจริงแบบกับอาบน้ำกับตุ่มเหรอหรือ
อาบ
อ๋อน้องคนนี้น้องคนนี้อัน
โอ่ง อ่า
อาบน้ำ
นี้น้องคนนี้
โอ่ง
ตุ่ม
ใช่ครับ
มันก็อย่างที่เคยเล่าครับเหมือนย้อนกลับไปเป็นเด็กที่อาบน้ำตุ่ม
เออ
แล้วก็คือตัวโยธินเนี่ยเขายังไม่เคยเจอแบบวิธีการที่เรามา
อืม
อืมอืมอืม
อาบน้ำ outdoor ใช่ไหมฮะแบบการธรรมชาติเนี่ยเขารู้สึกว่าแบบ
อืม
ความรู้สึก mood เขาแบบเอ้ยที่นี่มันก็แบบ มันก็มีอะไรที่สวยงามนี่มีธรรมชาติ
อืม
อืม
ที่เราชอบนี่
อืม
แล้วด้วยความที่แบบคือตัวโยธินอะ
อืม หมายถึงอาบน้ำแล้วดูธรรมชาติอะนะ
เออ
เออไปอาบน้ำดูธรรมชาติด้วย
อาบน้ำที่โล่งเลยเนาะ
แล้วที่โล่ง
อ๋อ
เออ
outdoor เลยแล้วเหมือนว่าผู้ใหญ่อะ เราอะมีเอ๊ะกับเขาเยอะแต่พอเขามาโดนตัวเราหรือมาทำดีกับเรามาถูหลังให้พวกเนี้ย
อ่า
ตัวโยธินเองมันเป็นตัวคิดไปไกลชอบแบบมโน
อ๋อ อืม
มันคิดว่าเฮ้ยเขาจะมาชอบเราหรือเปล่าเลยมันก็เริ่มแบบหวั่นไหวในใจเล็กน้อยๆ
อ่า
อืม
ฮะ
ครับ
อืม
เป็นประมาณนั้นฮะ
แล้วมันจะมีตอนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ spark กันหรือตอนแบบ
มี
อ่า
จิ้น
ครับมี
มีครับ
อะไรตอนแบบ
ให้เห็นมีให้เห็นแต่อยากให้ไปลุ้นกันว่าในนั้นมันจะแบบจะ
ใช่มันจะมีไหม
spark กันยังไงเพราะจริงๆมันเป็นการค่อยๆเติบโตอะหัวใจ
อืม
อืม
มันค่อยๆสร้างค่อยๆแบบเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยจาก
อืม
มันเริ่ม
อืม
ในเรื่อง
คนเริ่มจากศูนย์ไปร้อยอะครับตัวโยธีต้องเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าฮะ
เออ อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อันนี้คือ on ไปแล้วกี่
CEP ครับ
แล้ว 4 EP
สี่ EP เออ
CEP ครับ
ครับ
EP เรา EP ที่5
EP ที่ห้าอ่ะ spoil หน่อยว่ามันจะให้เห็นแบบความอะไรเพิ่มขึ้นความจิ้นความฟินของคู่เราอะไร
ฮะ
มันจะเห็น
อย่างนี้มากขึ้นไหมครับ
เกมการเมืองพอสมควรเกมการเมืองมากขึ้นของตัวผู้ใหญ่จอม
อ่า
อืม
อะไรเงี้ยครับแล้วก็จะเห็นมันก็จะน่าลุ้นเนี่ยแหละครับว่าเขาจะมาช่วยเขาจะมาทำให้ผู้ใหญ่จอมก็แอบแบบเอ้ยรู้สึกแบบใจมันหวั่นไหว
ใช
อะไรเงี้ย
่
อืม
หรือว่าแบบการที่เขาพาเขาไปที่อะไรใหม่ๆ
แล้ว
อืมอืม
เออ
ที่เขามีความสุขขึ้นสนุกขึ้น
ใช่
มีความ lovely ขึ้นอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นกันใน
อ่าฮะถ้าสมมติให้เล่าในตัวโยธินมันเริ่มหลง
EP นี้
เออยังไงครับพี่
รักผู้ใหญ่จอมเนี่ยก็คือจะเป็นลายที่แบบเขาทำดีกับชาวบ้านโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนเงี้ยเรา
ครับ
เออ
รู้สึกว่าเราเริ่มชอบเริ่มดีกับเขาหรือการที่เขามา
อืม
ช่วยชีวิตเราปกป้องเราจากภัยอันตรายเงี้ย
อืม
ครับ
มันก็เริ่มเป็นให้โยธินเนี่ยเปิดใจรับผู้ใหญ่จอมมากขึ้นและหลงรักผู้ชายคนนี้มากขึ้นฮะ
ใช่
อืม
ครับ
อย่างเรื่องการเมืองเนี่ยพี่เซนมันต้องลงลึกอะไรประมาณไหนอาจจะเป็นแบบแค่ท้องถิ่นหรือเป็นที่ตอนนี้ใช่ไหมท้องถิ่น
มันเป็นท้องถิ่นมันเป็นท้องถิ่นแหละครับเพราะว่ามันเป็นการสู้กันระหว่างแบบเหมื
อืม
มุ
อนตัวเขาก็อยากเป็นผู้ใหญ่บ้านเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อนแล้วอีกคน
เออ
อ่า
นึงอะไรเงี้ยเขาก็จะ มาซึ่งมันจะเป็นการเขาพยายามจะโกงพยายามจะแบบทำลายล้างอย่างที่เราเห็นกันมาล่าสุดก็จะแบบเผาเลย
อืม
เอาเออ
เผาเล้าไก่อะไรเงี้ยเพื่อแบบโยนความผิดให้ผู้ใหญ่จอมอะไรเงี้ย
พอเราไก่
อืม
อืม
feel นี้คือก็ไม่ใช่ลงความผิดหรอกครับแต่ก็เป็นทำให้รู้สึกว่าผู้ใหญ่จอมเนี่ยดูแลไม่ได้
อืม
อืม
อะไรเงี้ยเพื่อเขาจะยึดตำแหน่งซึ่งจริงๆเขาก็อยากที่จะแบบ
ขึ้นเป็นผู้ใหญ่บ้านเหมือนกัน
ขึ้นผู้ใหญ่บ้านเองแหละ
แต่บ้านเออในโรงในเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่
เออหลังจากนี้คือความสนุกสนานความเข้มข้นมันจะเพิ่มขึ้นเลเวลระดับอะไร
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับมัน
อ๋อ
แน่นอน
ขึ้นเรื่อยๆครับมันจะเห็นความเข้มข้นของทั้งความรักของทั้งสองคนด้วย
อืม
ใช่ฮะ
อืม
อะไรเงี้ยครับ
อืมมันจะมีเป็นความรักที่แบบมันจะถึงจุดที่แบบเออทั้งคู่รักกันมันจะถึง
อ๋อมี
มันจะรัก
จุดไหน
แน่นอนอยู่
กัน
รักกัน
แล้วฮะ
จน
เออหลายคนอาจจะแบบเอ๊ะมันจะรักกันยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เอออยากให้ดูกันอยากให้ดูกันว่าจริงๆถ้าเล่าจะเป็นการ spoil เกินไป
เป็นแบบเออเป็น LGBT ผู้ใหญ่
ใช่
เออ
อะไรเงี้ยครับแต่ก็อยากให้ดูว่าเออมันเขาสู้อะไรกันมาเยอะครับเขาผ่านอะไรกันมาเยอะจนพอเขาจะรักกันจริงๆ
อืม ครับ
อืม
ใช่ครับ
คู่เรานี่เป็นแบบเจอกันครั้งแรกเนาะ
ครับ
ฮะ
การทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับโอ้ผมรู้
อืม
ถ้าถามน้องภูมิเคยเจอพี่เซนรู้จักกันมาเมื่อ5 ปีที่แล้วฮะรู้สึกว่าแบบมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่เขาคือเราก็คิดแล้วอยู่สักวันหนึ่งว่าเอ้ยถ้าได้ร่วมงานกับพี่เขามันก็แบบเป็นคล้ายๆแบบ
เออ อืม
dream ของเราแบบ dream come true อย่างเงี้ยฮะ
เออ
รู้สึกว่ามันเป็นความฝันของเราที่เราต้องการคือเราเห็นพี่เขาประสบความสำเร็จมาหลายๆด้านทั้งในด้านการใช้ชีวิตความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานหรือว่าการเรียนหรือธรรมะอะไรพวกนี้รู้สึกว่าแบบ
การแสดงอืม
โอ้ถ้าเราได้อยู่ใกล้กับเขา แล้วเราได้แบบมีประสบการณ์ได้อยู่คู่เขามันจะได้อะไรจากถึงตัวเราเนี่ยเยอะมากๆเลย
อืม
แล้วพอมันมาถึงนั้นอ่ะมันก็เป็นอย่างที่เราหวังจริงๆฮะว่าแบบประสบการณ์ที่พี่เขามอบให้เราในทางด้านการแสดงเงี้ยฮะหรือว่าการเรียนเงี้ยพี่เขาก็สอนเราแล้วแบบทำให้เราเติบโตขึ้นมากๆเลยฮะ
อืม
อืม
ใช่ครับ
พี่เซนยังไงบ้างครับเราแนะนำน้อง น้องในเรื่องการแสดงในเรื่องบทบาท
โอ้ไม่ได้สอนอะไรเยอะแยะหรอกครับจริงๆก็ feel มันก็แนะนำกันมากกว่ามีอะไรก็แนะนำกันครับเห็นอะไรดีอะไรไม่ดีก็แนะนำกัน
อืม
feel นั้นมากกว่าแต่ว่าก็เราก็เรียนรู้จากเขาเยอะครับว่าเขาก็ไฟในตัวเขาอะไรเงี้ยพลังในตัวเขาเองเราก็ได้เรียนรู้มุมมองใหม่ๆนักแสดงพอแบบคือ
ฮะ
generation คือรุ่นนะผมก็จะเล่นเมื่อแบบ8ปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็จะเป็นโตไปอีกแบบนึง
อืม
พอเป็นรุ่น generation เนี้ยก็จะโตอีกแบบนึง
ก็แบบหนึ่ง
เราก็เราก็ได้แลกเปลี่ยนนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราเด็กขึ้นเยอะเลยครับ <laughs> เราเด็กขึ้นเยอะเลยครับ
เล่นกับเด็กไงเออแต่กระแสจิ้นฟินก็คือแบบมาตลอดเลยเนาะมาเรื่อยๆคู่เราก็แบบว่าเออเป็นหนึ่งในแบบคู่จิ้นที่แบบว่าเออกระแสมีกระแสมาเรารู้สึกไงบ้างครับกับตรงนี้เออ
ใช่ใช่ใช่ ครับ โอ้ยดีใจครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่
ฮะ
เซนภูมิภูมิเซน
ก็ ชอบพวกเราสองคน
<laughs> ใช่
เออ
อะไรเงี้ยที่ได้ทำงานร่วมกันได้มาเจอกันแล้วก็รักพวกเราสองคนอะไรเงี้ยก็
ครับ อืม ครับ
เออ
ดีใจครับขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้การติดตามครับ
เออเซนภูมิหรือภูมิเซนดี
จริงๆ
อ๋อ
แฮชแท็ก
ในเรื่องเป็นภูมิเซนส์แหละ
ภูมิเซนเหรอ
ครับ
แต่ว่าในชีวิตจริงก็อยากให้ดูกันเองนี่
แล้วแต่คนแล้วแต่คนชิมครับ
เออ
แล้วแหละคนชิมแล้วแหละ
ยังไงพี่ภูมิเรายอมไหมถ้าเซนภูมิเขามาก่อนหรือว่าเราภูมิเซนไม่ได้ต้องภูมิเซน
คือ เรื่องนี้คงไม่ติดแล้วรู้สึกว่า
ไม่ติด
ความที่เราจะอะไรขึ้นหน้าขึ้นหลังแต่ถ้าเรามีความรู้สึกดีๆต่อกันมันก็แล้วแต่มันก็มีความสุขแล้วครับ
เออ
เออ
คือแล้วแต่คนมองถ้าเขามีความสุข
ใช่ครับ
อืม
แบบไหนก็ได้แล้วแต่เขาชิมเลยครับ
อืม
อืม
ใช่ฮะ
จริงๆไม่ติดหรอกครับคือจะเราสุดท้ายเรารู้สึกว่า จะเซนภูมิเซนแล้วแต่ทุกคนดีกว่า
อืม
ใช่ฮะ
แล้วแต่ทุกคนดีกว่าแล้วแต่ทุกคนดูเกมดูอะไรที่แบบว่า
อืม
ดูการ
แล้วแต่ชอบอะครับมีความสุขยังไงก็
ตัวว่าเราอะไรเงี้ย
อืม
ได้หมดเลยครับ
ถึงแม้ใจเราจะค่อนไปทางเซนภูมิอุ้ย
เอ้ย
ก็อยากเซนภูมินะใช่ใช่เออ
<laughs> ได้หมดได้หมด
ฮะ
ได้หมด
บางคู่เขาก็ไม่ยอมนะถ้าแบบเซนภูมิแล้วก็เซนภูมิตลอดนะพี่เซนเราจะแบบ
อ๋อ
ให้ภูมิเซนบ้างได้ไหมหรือยังไง
ได้หมดได้หมดครับจริงๆได้หมดแหละแล้วแต่น้องแล้วแต่น้อง
เออ
ครับ
เออตามใจเขาแหละอยากได้อะไรให้หมด
ก็คือโอเคเออ
ก็คือภูมิเซนนะถ้าพูดมาทั้งหมด
ภูมิเซน
<laughs> เอ
เลย
เออก็คือตามใจกันอยู่แล้ว
อ
คำพูดมากมายความหมายภูมิเซนครับเมื่อกี้
เราก็แบบ เออเออ
อ๋อโอเค
ก็คือตามใจอยู่แล้วพี่เซนก็คือตามใจน้อง
ยังไงก็ได้
ใช่ฮะ
อยู่แล้ว
แหละยังไงก็ได้แหละให้ทุกคนแบบตัดสินให้แล้วกัน
ใช่ครับผม
ว่าจะเป็นภูมิเซนเซนภูมิ
ได้ฮะ
อืม
อืมขอแค่แบบอยู่ข้างๆพวกเรากันก็พอครับ
ครับ
อืมอ่ะอย่างซีรีส์เรื่องนี้มันอาจจะมีแบบมีข้อคงข้อคิดหรือแง่มุมอะไรที่แบบให้กับแบบคนที่แบบดูอะไรยังไงบ้างพี่
อืม
อืม
เซน
จริงๆมันเยอะพอสมควรนะครับจริงๆข้อหนึ่งมันทำให้เราคำนึงถึงแบบความสวยงามของต่างจังหวัดแหละหลายๆคนอาจจะแบบมองข้ามไปบางส่วนอะไรเงี้ยก็รู้สึกให้ทุกคนเห็นถึงความเป็นต่างจังหวัดความเป็นไทยเองเอกลักษณ์ของความซอฟต์พาวเวอร์อย่างกายศาสตร์อะไรเงี้ยที่เราใส่เข้าไปรวมถึงการให้เห็นถึงแบบว่าความแบบ
อืม
การอดทนและความพยายามของที่ตัวละครของโยธินเองหรือว่าคติธรรมที่เกิดจากผู้ใหญ่จอม
อืม <laughs> คำคม
ในแต่ละซีนคำคมต่างๆอะไรเงี้ยเออจริงๆจะได้อะไรเงี้ยเยอะแยะครับแล้วข้อหนึ่งคือมันทำให้เรารู้ว่า ท้ายที่สุดแล้วอะไรเงี้ยครับความรักอ่ะมัน ไม่มีขอบเขตมันไม่มีดินแดนมันไม่มีเรื่องอายุมันไม่มีเรื่องอะไรก็แล้วแต่เพราะแค่จะรักคือคำว่ารักเลย
ใช่ฮะ ถูกต้องครับ
ที่มันเกิดขึ้นจากในซีรีส์เรื่องนี้
อืมอ่ะพี่
อืม
ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องความรักก็อยากขยายความนิดหนึ่งฮะก็คือความรักที่เราจะได้เห็นในเรื่องนี้คือมันเป็นความรักที่ไม่มีขอบเขตไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอายุเท่าไหร่หรือว่าเคยเป็นอะไรมาก่อนหรือว่า
อืม
background มาไงสุดท้ายความรักมันก็แค่ คนสองคนรู้สึกดีต่อกันแค่นี้มันก็พอแล้วแต่ถ้าพูดถึงเรื่องแบบตัว
อืม
part โยธินเองที่ต้องการใช้ชีวิตก็คือมันเป็นสะท้อนให้เห็นว่าการทำอะไรมันจะมีผลตามมาเสมอ
อืม
แบบเขาไปก่อเรื่องมาด้วยอารมณ์ที่ใจร้อนสุดท้ายมันก็ต้องมาลงเอยด้วยแบบการที่ตัวเองได้มาอยู่ต่างจังหวัดอย่างนี้ฮะหรือว่าการที่เราไปเจออันนี้มันเป็นข้อดีของซีรีส์เรื่องนี้ครับแบบบางทีพ่อแม่ได้ดูใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
จะได้เข้าใจแบบมุมมองของเด็กวัยรุ่นว่าเออเขาอาจจะมีความคิดแบบนี้นะบางทีผู้ใหญ่อาจจะไม่เข้าใจมุมเด็กๆเนี้ยแล้วเจอว่าลูกๆอ่ะต้องเจออะไรบ้างหรือเขามีความคิดยังไงเนี่ย
อืม
อืม
มันก็ทำให้เท่านี้เป็นมุมสะท้อนกับเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้ชมเงี้ยครับ
อืมแล้วตัวภูมิได้อะไรจากบทบาทนี้บ้าง
อืม
โอ้
เหมือนแบบว่า
ถ้าพูดถึงเรื่องแบบ การใช้ชีวิตก่อนนะว่าแบบมันการคิดหน้าคิดหลังเนี่ยทำอะไรมันต้องมีผลกระทบตามมาเสมอเงี้ยฮะมันก็ทำให้เราแบบการใช้ชีวิตเราเออคิดมากขึ้นว่าตัวโยธินอ่ะมันทำก่อเรื่องจนชีวิตเขาไม่ได้เป็นดังที่เขาหวังตั้งแต่แรกเงี้ย
อืม
อืม
สุดท้ายมันจะมีผลตามมาเกี่ยวกับแล้วก็เรื่องความรัก
อืม
ว่าแค่เรารู้สึกดีกับใครไงฮะเราแค่บอกพูดกระจายไปตรงๆเลยแบบ
อืม
เราจะมาแบบลังเลอะความรักมันไม่รอคอยใครมันใช่ก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้ได้มาตรงนี้ด้วยครับ
อืม พี่เห็นได้จากบทของน้องผู้ใหญ่จอมอะไรยังไงบ้างเออที่เรา
ครับ จริงๆผมอย่างที่บอกไปแล้วครับผู้ใหญ่จอมทำให้เราได้เรียนรู้การเป็นผู้ให้เขาเป็นผู้ให้ที่แบบว่ายิ่งใหญ่มากๆคนหนึ่ง
อืม ถูกต้องครับ
เพราะว่าเขาอุทิศตนให้กับแบบชุมชนโพชัยมากๆ
ชุมชน
อืม
ให้กับแบบเรียกว่าชาวบ้านโพชัย
อืม
เขา เรียกว่าข้ามขีดจำกัดความรักของเขาบางอย่างไปจากปมความรักอะไรของเขามากมายเองทำให้รู้สึกว่ารักผู้ชายคนคนหนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ในมุมมองที่อาจจะเด็กกว่าหรืออาจจะแบบว่าเคยผ่านประสบการณ์มาอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความรักที่แบบว่าเออแบบสุดยอดมากๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนลองดูเขาแบบจะเป็นแบบว่าแรงบันดาลใจ
อืม
อะไรเงี้ยในหลายๆเรื่องเป็นกำลังใจอะไรเงี้ยครับ
EP 5เดี๋ยวเราจะได้ชมกันแล้วแล้ว EP ต่อไปมันจะมีแบบ fan meet หรือจัดอะไรอย่างนี้ไหมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้หรือว่าดู live stream อ๋อ
น่าจะให้ รอติดตาม ช่วงท้ายๆครับช่วงท้ายเดี๋ยวจะทาง Idol Fact จะประกาศแหละว่าจะมีแฟนมีตมีอะไรมีการดูกันร่วมกันอะไรเงี้ย feel นั้น
แต่งานคู่เราก็ยังมี
มีครับมีครับมีเรื่อยๆมีเรื่อยๆใช่ครับ
ครับ
อ่ะ
อย่างตอนนี้ก็จะเห็นที่ Workpoint แทบทุกรายการเลย
เอองานเราแบบเก็บก็แบบ
<laughs> ใช่ดูรายการครับของ Workpoint
<laughs> ก็จะเห็นว่า
เลย
ฮะ
ผมแทบทุกรายการเลยใช่
อืมอ่ะสุดท้ายอยากให้ทั้งคู่แบบฝากซีรีส์เรื่องนี้นะครับติดตามชมกันนะครับ
ได้ครับก็ฝากติดตามหวานใจผู้ใหญ่จอมด้วยนะครับมาลุ้นกันว่าความรักของผู้ใหญ่จอมเองแล้วก็โยธินนะครับเขาจะรักกันได้ยังไงนะครับผมแบบหนุ่มน้อยที่แข็งก้าวขนาดนี้
ครับผม
อืม
กับผู้ใหญ่จอมที่แข็งแข็งนะครับผมใจเขาจะอ่อนลงจนเขารักกันได้หรือเปล่านะครับฝากติดตามในหวานใจผู้ใหญ่จอมนะครับ
ครับ ไม่จอครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ทุกวันศุกร์นะครับเวลา3ทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint หมายเลข 23 นะครับหรือว่าสามารถรับชมได้ที่ช่อง YouTube Idol Factory นะครับเป็นแบบ uncut เลยเวลา4ทุ่มครึ่งหลังซีรีส์ on เลยนะครับ
ครับ
อืมโอเคขอบคุณทั้งคู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ับ
ครับ
ครับ